อาใช่ค่ะ
พันธมิตร
พันธมิตรก็คือกลุ่มพันธมิตรนะคะก็คือเป็นการรวมกลุ่มค่ะระหว่างสายการบิน2สายหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ความร่วมมือกันในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสริมสร้างแบรนด์ขยายเครือข่ายลดต้นทุนการดำเนินการและเพิ่มคุณภาพการบริการค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อค่ะแล้ว
แล้ว
พวกนี้อะมันมีอยู่ประมาณสัก3อย่างนะคะ 3 สายเนี่ยเออ Alliance เนี่ยคือมันจะมีทั้ง
อืมอ้าวจโอ้โฮ อันนี้รู้แค่ว่าเป็น อืม
Star Alliance มี Sky Team มี
ใช่อ๋อ
One World และที่เยอะมากที่สุดอะอาจารย์คือ
อืม
Star Alliance อะมีพันธมิตรเยอะมาก
โอ้ แล้วสายการบินบ้านเราอะคะการบินไทยนี่อยู่ไหนคะ
โอ้ย การบินไทย Star ค่ะโอ้ยเขาอยู่แต่
อ๋อ
Star อยู่แล้วค่ะเป็นดาว
แล้ว ถ้าเกิดเราบินการบินไทยนี่เราก็สามารถสะสมไมล์ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะอาจารย์หวายเราก็ไปอยู่ในเครือข่ายของ
อืม
Star Alliance นะคะสะสมไมล์ร่วมกันได้หมดเลยเพราะว่าใช้บริการร่วมกันบางทีเราจองตั๋วนะคะเป็นการบินไทยแต่ขึ้นเครื่องอาจจะเป็นสายการบินอื่นในเครือก็ได้
อ๋อ อ๋อ อืม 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 โอ้โฮแสดงว่ามันดีมากๆเลยนะคะ
ดีค่ะการบริการก็ดีคุณภาพก็ดีเช่นเดียวกันอาจารย์
โอ้ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้าอย่างงี้ใช่ไหม
คือ <laughs> นั่นคือกลุ่มพันธมิตรของสายการบินนะคะ Star Alliance Sky Team แล้วก็ One World ค่ะ